พวกเราที่รักทุกคน การถ่ายทอดสัญญาณของผมในหนังสือเล่มใหม่ ที่ชื่อ The Masterpiece Hero คือหนังสือที่กำลังพูดถึงกระบวนการแห่งการค้นพบจิตสำนึกใหม่ ที่ทรงอานุภาพที่สุดบนโลกใบนี้ เป็นกระบวนการที่ทำให้พวกเราทุกคนได้ค้นพบพลังอันเร้นลับของจิตใต้สำนึก ได้ค้นพบสติปัญญาในการก้าวกระโดดไปสู่ชีวิตใหม่ที่ล้ำเลิศและประเสริฐที่สุด อ่านหนังสือเปลี่ยนโลก The Masterpiece Hero ฮีโร่พันธุ์ใหม่ เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 1 episode ที่ 3 ขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี้ เรามีภารกิจที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการค้นพบจิตวิญญาณที่สูงส่งของตัวเรานั่นเอง ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เรากำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง สัมผัสกับลมหายใจ สัมผัสกับความรู้สึกอ่อนโยน ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจของความรัก พลังอำนาจของความรู้สึกที่ดีงาม ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องบอกกับตัวเองว่า เราจะไม่ยินยอมใช้ชีวิตในเวลาตรงนี้ ที่จะสร้างผลลัพธ์เชิงลบใดๆทั้งสิ้น ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องยืนยันว่าเราจะใช้ชีวิตของเราเพื่อสร้างสรรค์สิ่งล้ำเลิศให้กับโชคชะตา ถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมาตระหนักรู้ถึงชีวิตและพลังอำนาจอันสูงส่งที่มีอยู่ในตัวเรานั่นเอง ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกจากพันธสัญญาเก่าที่ทำให้เราติดกับ อยู่ในโลกและกาลเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถึงเวลาแล้วที่เราจะยกเลิกสนธิสัญญาต่างๆทั้งหมด ทั้งสิ้นที่ทำให้ชีวิตของเราไม่สามารถข้ามพ้นขีดจำกัด แล้วเราจะเริ่มต้นสู่โลกใหม่ด้วยหัวใจที่มันเหนือกว่า ด้วยจิตวิญญาณที่เราเป็นหนึ่งเดียวกับปัญญาญาณ เป็นหนึ่งเดียวกับการค้นพบสัจธรรมชีวิตของเราอย่างแท้จริง ผมคิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่เราทุกคนจะต้องปฏิญาณกับตัวเอง ว่าเราจะยกเลิกสัญญาทั้งหมดที่ทำให้เราสูญเสียตัวตนที่แท้จริงของเรา หรือสูญเสียเวลาอยู่กับดาวเคราะห์ดวงนี้มานานแสนนาน ถึงเวลาแล้วที่เราจะยกเลิกสิ่งที่ทำให้เราติดกับ หรือติดค้างอยู่ในความไม่รู้ ถึงเวลาแล้วที่เรากำลังจะเป็นอิสระจากการหลอกลวง ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะต้องปลดปล่อยตัวเองเพื่อเข้าถึงอิสรภาพทางจิตวิญญาณใหม่ หรืออิสรภาพที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ นี่คือช่วงเวลาของการประกาศเจตจำนงที่ยิ่งใหญ่ของเรา เพื่อยืนยันถึงสิ่งที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิต จากจิตสำนึกเก่า ที่มันทำให้เราจมปักอยู่กับความหลอกลวง และทุกอย่างกำลังเป็นโมฆะ ยกเลิกสิ่งที่ทำให้เราติดอยู่ในหลุมพราง แห่งการใช้ชีวิตในเชิงลบ เป็นที่แน่นอนว่ามันคือภารกิจแรกของเหล่าฮีโร่ทุกคนที่จะต้องค้นพบชีวิตที่ล้ำเลิศที่สุดด้วยตัวเราเอง ผมพร้อมแล้วครับ ที่จะถ่ายทอดสัญญาณที่แสนวิเศษที่สุดในหนังสือเล่มใหม่ หนังสือเล่มนี้ ที่มีชื่อว่า The Masterpiece Hero ฮีโร่พันใหม่ ขอให้พวกเราทุกคนติดตามประสบการณ์แห่งการถ่ายทอดสัญญาณอันล้ำเลิศนี้ด้วยตัวเราเอง มันเป็นช่วงเวลาของการค้นพบประสบการณ์ที่แสนวิเศษที่สุดของพวกเราทุกคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ สัมผัสกับความรู้สึกของจิตใต้สำนึก สัมผัสกับลมหายใจของตัวเราเอง อยู่กับความสงบ และทุกครั้งที่เรากำลังจูนตัวเราเองกับจักรวาล ด้วยการหายใจเข้าอย่างลึกซึ้ง ขอให้พวกเรารู้เถิดว่า เรากำลังเข้าถึงสภาวะของความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้ว พร้อมๆกัน การปฏิบัติตามภารกิจของการฝึกฝน ในการถ่ายทอดสัญญาณจากหนังสือเล่มนี้ คือการค้นพบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพวกเราทุกคนนั่นเอง ขอให้พวกเราได้ไว้วางใจชีวิต ขอให้พวกเราทุกคนได้ไว้วางใจตัวเอง และขอให้เรารู้สึกถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ที่มันกำลังร่ำร้อง เรียกหาให้เราเป็นอิสระด้วยตัวเราเอง อนุญาตให้ตัวเองได้ค้นพบพลังอำนาจอันเร้นลับที่แท้จริง อนุญาตให้ตัวเองได้สัมผัสกับแสงสว่างอันยิ่งใหญ่ที่สถิตอยู่ในก้นบึ้งของดวงวิญญาณ อนุญาตให้ตัวเราเองได้สัมผัสกับความลึกซึ้งแห่งชีวิต การค้นพบความรู้สึกที่แท้จริงจากหัวใจของเรา พวกเราที่รักทุกคนครับ ผมมักจะพูดและกล่าวเสมอว่า สิ่งที่เราเรียนรู้ไม่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราโดยบังเอิญ สิ่งที่เรากำลังจูนเพื่อการถ่ายทอดสัญญาณของจิตใต้สำนึก ในการตระหนักรู้ถึงคุณค่าอันแท้จริงของเรา มิได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันเกิดขึ้นจากการเชื่อมต่อในระดับของจิตใต้สำนึก มันเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนอนุภาคของความรู้สึกทางจิตวิญญาณที่มันกำลังร่ำร้องเรียกหาตัวมันเองผ่านประสบการณ์ของการกระตุ้น เร่งเร้าให้หัวใจของเราเต็มไปด้วยความรักและความรู้สึกที่ทรงพลังที่สุด เรากำลังถูกหล่อหลอม เรากำลังหลอมตัวเองเพื่อเปล่งประกายความรู้สึกที่มันเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่มันเป็นธาตุแท้และเป็นธาตุที่ล้ำเลิศที่สุดในคัมภีร์มรกตทอด ที่ได้ค้นพบความอมตะของจักรวาล ทอดได้พูดถึงประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ของเขาในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ ในคัมภีร์มรกตกล่าวต่อไปว่ามนุษย์นั่นแหละ ที่เป็นผู้กำหนดและลิขิตโชคชะตาของพวกเขาเองจากความรู้สึกและสิ่งที่เขากำลังสำแดงออกมาจากการกระทำที่มีความคิดเป็นตัวขับเคลื่อนและ มีจิตสำนึกในการสั่นสะเทือนอานุภาพออกมา พวกเราที่รักทุกคนครับ การสั่นสะเทือนอานุภาพแห่งจิตวิญญาณของเรา คือการยืนยันเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของชีวิต ที่เรากำลังดำรงอยู่ อย่างลึกซึ้ง ในระดับของชีวิต และสัจธรรมในความจริงที่ว่า พลังงานในจักรวาลนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ความจริงที่ว่าประการที่หนึ่ง คือพลังงานในจักรวาลนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ประการที่สองคือภูมิปัญญาที่ดำรงอยู่นั้นไม่มีวันสูญสลาย และ ประการสุดท้าย คือความรักเป็นนิรันดร์ทั้งหมดนี้คือพลานุภาพอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้จิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนบรรลุถึงธรรมชาติอันสูงสุดแห่งการหลุดพ้นจากอัตตาและตัวตน การเรียนรู้ในบทละครบทบาทชีวิต ที่เล่นวนเวียน ผ่านภพชาติ ล้วนแล้วแต่เป็นวิธีการของจักรวาล ที่จะทำให้ชีวิตของมนุษย์ทุกคนได้ค้นพบพลังอำนาจแห่งชีวิต กฎแห่งแรงดึงดูด และตระหนักรู้ถึงกฎแห่งความสมดุล รวมทั้งความจริงที่ทำให้เราสามารถค้นพบสัจธรรมอันเป็นนิรันดร์ และการค้นพบชีวิตที่เป็นอมตะนิรันดร์กาลนั่นเอง พวกเราที่รักครับ ผมอยากบอกกับพวกเราว่า ถึงเวลาแล้ว วันนี้ที่มนุษย์ทุกคนต้องออกจากวัฏจักรเก่า ที่เราวนรอบซ้ำๆ เราต้องออกจากวัฏจักรของชีวิต ที่เราเคยวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราต้องออกจากความจริงที่เป็นมายา และค้นพบความจริงที่อยู่เหนือมายา ผมเชื่อว่าวันนี้พลังงานและจิตวิญญาณของเรากำลังลุกโชติช่วงขึ้น มันถึงเวลาแล้วที่เรากำลังสัมผัสหัวใจของเราอย่างแท้จริง มันถึงเวลาแล้วที่ดวงวิญญาณดวงนี้ของเรากำลังจะรู้ถึงความเร้นลับของชีวิต มันถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะค้นพบชีวิตที่แท้จริงของเรา ชีวิตของความเป็นฮีโร่ ชีวิตของความเป็นคนที่ใช่ ชีวิตของความเป็นคนจริง ที่เป็นอิสระจากการถูกครอบงำ เป็นที่แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนในวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และการจูนจิตต่อวงจรในการถ่ายทอดสัญญาณขณะนี้ จากการที่เรากำลังรับรู้ร่วมกัน จากการอ่านหนังสือที่ผมได้ถ่ายทอดเป็นข้อความโดยตรง จะทำให้เราตื่นขึ้นจากชีวิตเก่า ทำให้เราค้นพบความจริงที่สูงส่ง ทำให้เราเป็นนายเหนือโชคชะตา ทำให้เราเป็นอิสระจากความหายนะ และค้นพบชีวิตที่เหนือกว่า เป็นอิสระจากความรู้สึกสิ้นหวัง และเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ทำให้เรามองเห็นถึงความหวัง คิดถึงประสบการณ์ของการมีชีวิตที่ล้ำเลิศ มองเห็นถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาส และการลิขิตชีวิตของเราอย่างงดงาม ด้วยพลังอำนาจอันล้ำเลิศในตัวเราเอง พวกเราที่รักทุกคนครับ ผมรู้ว่าเรากำลังค้นพบความลับของชีวิต เรากำลังค้นพบความรู้สึกใหม่ และประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม ประหนึ่งว่าวันนี้รุ่งอรุณแห่งชีวิตกำลังฉายแสง และเริ่มต้นขึ้น ทุกคนกำลังได้รับประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่สุด นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ทุกช่วงเวลาจะเต็มไปด้วยความตื่นตัว เต็มไปด้วยความตระหนักรู้ เมื่ออยู่ท่ามกลางวิกฤต พวกเราทุกคนจะสามารถข้ามผ่านช่วงเวลาเลวร้าย เรียนรู้บทเรียนที่กำลังเกิดขึ้นได้อย่างฉลาดปราดเปรื่อง และมันจะทำให้เราค้นพบชีวิตที่แท้จริงของพวกเราทุกคน ซึ่งนี่คือการค้นพบการตื่นหรือครั้งสุดท้ายของพวกเราทุกคน คือการค้นพบความเป็นฮีโร่ในตัวเราเอง การค้นพบครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่เราทุกคนจะต้องเป็นผู้พิสูจน์และลงมือทำด้วยตัวเราเอง ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER ขอให้ทุกท่านมีความสุข และเข้าถึงฮีโร่ในตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ